สวัสดีครับผมครับวิดีโอนี้นะครับก็อยู่กับ Microsoft Word เหมือนเช่นเคยนะครับผม ครับ ใครเป็นอยู่มั่งครับผมเปิดไฟล์เอกสาร Word มาแล้วมีปัญหานะครับขึ้นไม่สามารถเปิดแฟ้มงานแปลเนื่องจากมีปัญหากับคอนเทนต์หรือเนื้อหาอะไรแบบนี้ครับขึ้นมาแบบนี้ ก็คือพูดง่ายๆครับขึ้นมาแบบว่าไม่สามารถเปิดเข้าไปใช้งานได้นะครับถ้าใครเป็นอยู่นะครับวิดีโอนี้ผมมีวิธีแก้ให้นะครับลองไปดูกัน นะครับโอเควิธีแรกนะครับ ให้เรามา Search Windows ตรงนี้นะครับถ้าไม่มีตัว Search Windows ตรงนี้คลิกขวาครับ คลิกขวานะครับแล้วมา Search ตรงนี้ครับ แล้วพิมพ์ไปเลยครับ WordPad นะครับผม เนี่ยครับ WordPad ตามผมเลยนะเปิดอย่างเงี้ยครับ สังเกตว่าหน้าตาจะคล้ายกับ Microsoft Word ใช่ไหมครับ นะครับมันคล้ายกันนะครับแต่ฟังก์ชันจะน้อยกว่าวิธีการแก้ปัญหาที่ว่า เอกสาร Word เราเปิดไม่ได้ก็คือให้เรามาที่ WordPad เสร็จแล้วให้เรามาที่ไฟล์มาที่ Open ครับ ไปที่นั่นครับไปเปิดไฟล์ที่มีปัญหานะครับไปหาไฟล์ตัวที่เราต้องการจะมาแก้ไขนะครับในที่นี้ผมเอาตัวนี้แล้วกันเนาะ นะครับ แล้วก็กด Open นะครับเพราะว่าตัวนี้มีปัญหาอยู่นะครับ กด Open เสร็จแล้วใช่ไหมครับสังเกตว่าฟอนต์ของผมเนี่ยผมยังไม่ได้จัดใช่ไหมครับอันนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับเพราะว่าคุณผู้ชมต้องการจะเปิดไฟล์ให้ได้ก่อนนะครับส่วนฟอนต์นี่เดี๋ยวค่อยไปแก้ทีหลังเนาะ โอเควิธีแก้นะครับคือเราเปิดมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับคราวนี้ให้เรามาที่ไฟล์ครับ เหมือนเดิมครับ แล้วก็มาที่ Save As นะครับผม ให้ไปเซฟแล้วให้เราไปจัดเก็บที่เราต้องการจะเอาไฟล์ตัวนี้ไปเก็บนะครับในที่นี้ผมขอไปได้ดีนะครับ แล้วก็ไปที่เนี่ยครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อหน่อย เนี่ยครับผม กดเซฟครับ เรียบร้อยครับผมหลังจากที่ผมเซฟเรียบร้อยผมปิดโปรแกรมนี้ไปเลย นะครับ แล้วผมก็ไปเปิด เจ้าตัวไดดีนะครับผม ไปเปิดที่ไดดีนะครับ แล้วก็ new folder นะครับจำได้ไหมครับโฟลเดอร์ผมชื่ออะไรชื่อบทที่1นะครับวงเล็บ1ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ เรียบร้อยครับ เพียงแค่นี้ผมก็เปิดเอกสารเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็ฟอนต์เดี๋ยวผมก็ไปจัดที่หลังได้นะครับ เพียงแค่นี้นะครับเราก็สามารถกลับมาใช้งานเอกสารที่มีปัญหาหรือเปิดไม่ได้แล้วนะครับ ผมโดยใช้โปรแกรม WordPad ในการมาช่วยนะครับผมก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะครับได้ไม่ได้เดี๋ยวคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอมาก็ได้นะครับหรือติดต่อสอบถามมาทางที่เพจได้นะครับ ผมจะแก้ปัญหาช่วยแก้ปัญหาให้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ช่วยได้นะครับในการไปประยุกต์ใช้นะครับถ้าใครเกิดปัญหานี้อยู่เนาะเพราะว่าผมลองทำแล้วไงแล้วมันได้ผมก็เลยมาแชร์ วิธีการทำให้นะครับผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับมีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับผมส่วนคลิปวิดีโอหน้า NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel จะมาสอนอะไรอีกก็รอติดตามกันด้วยนะครับส่วนคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ